อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับในเนื้อหาเคมีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของสูตรโครงสร้างนะครับ สูตรโครงสร้างก็คือ อ่าใน เนื้อหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราเรียนแล้วก็คือเรื่องของการเขียนสูตรโครงสร้างนะครับ ทีนี้การเขียนสูตรโครงสร้างนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ หนึ่งก็คือแบบจุดนะครับ แบบจุดเนี่ยเราจะใช้จุด หนึ่ง จุดนะครับแทนเวเลนต์อิเล็กตรอนนะครับ ย้ำว่าเวเลนต์อิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะครับเวเลนต์อิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนั่นเองนะครับหนึ่งตัว ต่อไปแบบเส้นนะครับ แบบเส้นจะใช้เส้นหนึ่งเส้นนะครับ แทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่นะครับ แทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ก็คืออิเล็กตรอนที่มันเอามาใช้ร่วมกันนั่นเองหนึ่งคู่นะครับต่อหนึ่งเส้น สุดท้ายครับแบบลิวอิสนะครับ แบบลิวอิสลิวอิสเนี่ยก็คือเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ ได้ศึกษาเรื่องนี้นะครับเขาก็เลยตั้งชื่อเพื่อที่จะให้เกียรตินั่นเองนะครับ <coughs> โครงสร้างแบบลิวอิสครับก็คือ มีทั้งจุดด้วยแล้วก็มีทั้งเส้นด้วยในโครงสร้าง นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น สารประกอบตัวนี้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ C นะครับ C เลขอะตอมเท่ากับหกนะครับจัดเรียงอิเล็กตรอนก็ได้เป็นสองกับสี่นะครับแสดงว่า C ของเรามีสี่จุดนี่ตัวนี้นะครับสี่จุด เอาเฉพาะเวเลนต์อิเล็กตรอนนะครับ ต่อไป O นะครับ O เลขอะตอมเท่ากับแปดจัดเรียงอิเล็กตรอนก็ได้สอง หกนะครับแสดงว่ามีหกตัวอ่าตัวนี้อาจารย์ใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับเห็นชัดเจน ต่อไปอะตอมกลางนะครับอะตอมกลางคือตัวที่ต้องการอิเล็กตรอนมากสุดนะครับซึ่ง C เนี่ยมีอยู่สี่ขาดอีกสี่ แต่ O นะครับมีหกขาดอีกสอง ดังนั้นตัวที่ต้องการอิเล็กตรอนมากสุดในที่นี้ก็คือ C นั่นเอง นะครับอ่า C กับ O O เนี่ยนะครับ O มีหกถูกไหมครับ O มีหกขาดอีกสอง มันก็เอาอิเล็กตรอนของมันสองตัวลงไว้กองกลางตรงนี้ อ่า ในขณะที่ C ก็ให้ไปสองตัวเท่าๆกันนะครับ O มีหก ลงไปแล้วสองนะครับก็จะเหลือสี่ตัวก็จะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว วิธีการนับนะครับก็ล้อมกรอบนะครับอ่านับอิเล็กตรอนในกรอบนะครับ สอง สี่ แล้วก็หก แปดนะครับก็จะครบ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลย อ่านี่คือโครงสร้างแบบจุดต่อไปแบบเส้นครับแบบเส้นเราจะใช้เส้นหนึ่งเส้นแทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ อ่าตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันเป็นสองคู่ก็แสดงว่าจะต้องเป็นสองขีดนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ครับก็สองคู่เห็นไหมครับสองคู่ก็กลายเป็นสองขีดนะครับ อันนี้คือโครงสร้างแบบเส้นนะครับโครงสร้างแบบเส้นก็จะ ไม่ยุ่งยากหน่อยนะครับ ต่อไปแบบลิวอิสครับแบบลิวอิสก็คือ มีเส้นเหมือนเดิมนะครับเส้น ส่วนจุดนะครับจุดที่เพิ่มมาก็คือจุดพวกนี้นะครับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับก็ จุดใบอยู่ด้านบนนะครับ อ่านี่คือโครงสร้างแบบจุดแบบเส้นแล้วก็แบบลิวอิสนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ สารประกอบต่อไปเช่น เอช เอฟ นะครับ H มีหนึ่งนะครับ F เป็นเก้า เก้าก็จะเรียงอิเล็กตรอนเป็นสอง เจ็ดนะครับ ส่วนไฮโดรเจนแน่นอนนะครับไฮโดรเจนของเรา มันเป็นหนึ่งมันต้องการให้ครบสองเท่านั้นนะครับ อ่าดังนั้นนะครับ จะลบนิดนึงเดี๋ยววาดให้ดู ระหว่าง H นะครับ H กับ F F มีอยู่นะครับอิเล็กตรอนของมันมีอยู่เจ็ดนะครับ เจ็ดส่วนไฮโดรเจนมีอยู่หนึ่งนะครับ อ่า F มีอยู่หนึ่งอ่ามีอยู่เจ็ดนะครับยังขาดอีกหนึ่งตัวเพื่อจะครบแปดครับ มันก็เอาของมันเนี่ยหนึ่งตัวลงไว้กองกลาง ไฮโดรเจนมีอยู่หนึ่งต้องการให้ครบสองมันก็เอาของมันหนึ่งตัวลงไว้กองกลาง นะครับ อ่าล้อมกรอบดูนะครับ H ไฮโดรเจนเห็นไหมครับครบสองนะครับเสถียรแล้ว ต่อไป F ล่ะนะครับ F ครับ มีเจ็ดใช่ไหมครับ ใช้ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหกตัวก็จะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการเช็คนะครับก็ล้อมกรอบ นะครับสอง สี่ หกตรงกลางอีกสองรวมกันก็เป็นแปดนะครับ ต่อไปแบบเส้นนะครับแบบเส้น จะใช้เส้นหนึ่งเส้นแทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่นะครับ ตรงนี้หนึ่งคู่เห็นไหมครับหนึ่งคู่ที่มันเอามาใช้ร่วมกันก็แสดงว่าเป็นหนึ่งขีดแค่นี้เอง แบบลิวอิสครับแบบลิวอิสก็คือ มีเส้นด้วยนะครับแล้วก็มีจุดนะครับจุดก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่เหลืออยู่ก็จุดไม่ครบ นะครับ ต่อไปนะครับ ซี เอช สี่ นะครับ ซี เอช สี่ ก็คือมีเทนนะครับ C นะครับ C ของเรา จัดเรียงอิเล็กตรอนก่อนก็ได้เป็นสองกับ สี่ ไฮโดรเจนแน่นอนเป็นหนึ่งนะครับ อะตอมกลางก็คือตัวที่ต้องการอิเล็กตรอนมากสุดในที่นี้ก็คือตัว C นะครับ อ่า C อยู่ตรงกลางแล้วก็ H นะครับ แน่นอนครับ H ของเราเนี่ยมันมีหนึ่งมันต้องการให้ครบสองใช่ไหมครับมันก็เอาของมันหนึ่งตัวลงกองกลาง C ก็ให้เป็นหนึ่งตัว อ่าวิธีการล้อมกรอบนะครับ H ตัวนี้ก็จะครบสอง เห็นไหมครับ ต่อไปในโมเลกุลนี้นะครับ H มีสี่ตัวก็เกิดรอบด้านเลยนะครับก็กลายเป็นรูปนี้ แบบจุดนะครับ ต่อไปแบบเส้นครับ ตรงนี้ครับ มันเอาอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันหนึ่งคู่เห็นไหมครับ ก็กลายเป็นหนึ่งเส้น ฝั่งนี้ก็หนึ่งเส้น นี่ก็หนึ่งเส้นนะครับ ฝั่งนี้ก็หนึ่งเส้น ก็กลายมาเป็นรูปนี้นะครับ ต่อไปแบบลิวอิสครับ แบบลิวอิสก็คืออะไร แบบลิวอิสก็คือมีทั้งจุดด้วย แล้วก็มีทั้งเส้นด้วยนะครับ แต่ข้อนี้ครับ เนื่องจากว่าตัวอะตอมกลางของเราเนี่ย มันไม่เหลืออิเล็กตรอนอยู่นะครับ มันไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ ดังนั้นนะครับ แบบเส้นกับแบบลิวอิสก็เลยเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ซี เอส สอง นะครับ คาร์บอนไดซัลไฟด์นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ซัลไฟด์ C จะเรียงอิเล็กตรอนก่อนก็ได้สอง หก นะครับ ก็แสดงว่า เอ่อ สอง สี่ นะครับ ขอโทษ สอง สี่ ดังนั้น C ก็จะมี สี่ จุดตัวนี้ อ่า S นะครับ เลขอะตอมเท่ากับ สิบหก จะเรียงอิเล็กตรอนก็ได้ สอง แปด หก นะครับ หก ตัวนี้ก็คือ หก จุดนี้ อ่า โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวลบก่อนนะครับ วาดให้ดู อะตอมกลางของเราคืออะไรนะครับ อะตอมกลางก็คือธาตุที่ต้องการอิเล็กตรอนมากสุดนะครับ ซึ่ง C เนี่ยขาด สี่ อิเล็กตรอนนะครับ เพื่อที่จะครบ แปด ส่วน S นะครับ มีอยู่ หก ขาด สอง อิเล็กตรอน เพื่อที่จะครบ แปด นะครับ แสดงว่า C อยู่ตรงกลางนะครับ C อยู่ตรงกลาง แล้วก็ S ล้อมรอบ สอง ตัว อ่า ดู S นะครับ S ของเรามีอยู่ หก ใช่ไหมครับ มีอยู่ หก ขาดอีก สอง ครับ ขาดอีก สอง มันทำยังไง มันก็เอาอิเล็กตรอนของมัน สอง ตัวเนี่ย มันลงไว้กองกลาง C ก็ให้ไป สอง ตัวเท่าๆกัน ลงไว้กองกลางนะครับ ทีนี้ S ครับ S เดิมมี หก ใช่ไหมครับ ลงกองกลางมาแล้ว สอง ก็จะเหลือ สี่ ตัวนะครับ สี่ ตัวก็จะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแบบนี้ อ่ะ วิธีการนับนะครับ ก็ล้อมกรอบไว้ ตรงกลาง สี่ บนล่างนะครับ อีก สี่ รวมกันก็เป็น แปด นะครับ นั่นเอง ครบแล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเกิดเหมือนกันนะครับ วิธีการเดียวกันเลยอ่า นะครับ ก็ได้แบบนี้ เช็คดูนะครับ ล้อมกรอบนะครับ ครบแปดเห็นไหมครับ C ล่ะครบแปดไหมนะครับ ก็ล้อมกรอบดูครับ อ่าเห็นไหมครับ ซ้ายขวานะครับ ข้างละสี่รวมกันก็เป็นแปดนะครับ โครงสร้างแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าโครงสร้างแบบจุด ต่อไปแบบเส้นนะครับ แบบเส้นเป็นยังไงนะครับ ก็คือ หนึ่งเส้นแทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่นะครับ ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้สองคู่ก็เป็นสองเส้น ฝั่งนี้สองคู่นะครับ ก็เป็นสองเส้นเหมือนกันนะครับ <coughs> อ่าโครงสร้างแบบเส้น ต่อไปแบบลิวอิสครับ ก็คือมีทั้งเส้นด้วย แล้วก็มีทั้งจุดด้วยนะครับ ก็มีจุดเพิ่มมาด้านบนเห็นไหมครับ อ่าของ S นะครับ ก็จุดพวกนี้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ที่เหลืออยู่ก็จุดให้ครบนะครับ นี่คือการเขียนสูตรโครงสร้างนะครับ มีแบบจุดแบบเส้นแล้วก็แบบลิวอิสนะครับ อ่ะหน้าที่ของพวกเรานะครับ ก็คือเขียนสูตรโครงสร้างนะครับ อันนี้ตัวอย่างทำให้ดูแล้วนะครับ สองข้อนะครับ ค่อยว่าแบบนี้ สิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เขียนโครงสร้างแบบจุด แบบเส้น แล้วก็แบบลิวอิสนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็เขียนชื่อนะครับ ชื่อของสารประกอบนะครับ ส่วนสารประกอบตัวนี้นะครับ เราก็เรียกว่าคาร์บอนนะครับเตตะคลอไรด์นะครับ คาร์บอนเตตะคลอไรด์นะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็ <coughs> มอบหมายพวกเราไปทำแบบฝึกหัดตัวนี้มานะครับ โอเคครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ